สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องลับสมองเติมพลังใจ พื้นที่เล็กๆ ที่เรามาพูดกันเรื่องการพัฒนาตัวเอง และการใช้ชีวิตให้มีความหมายมากขึ้นทุกวัน วันนี้หัวข้อที่อยากชวนคุณฟังคือทำไม 1% ถึงครองโลก ก่อนเริ่มอย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ทุกสัปดาห์ เพราะเป้าหมายของเราคือ ลับสมองให้คม และเติมพลังใจให้ไม่หยุดก้าวต่อไป พลังบวกครับ
แอนดรูโตมาในครอบครัวธรรมดาในลอนดอน พ่อเป็นช่างซ่อมรถ ทุกเช้าเขาจะเห็นพ่อกลับบ้านตอนฟ้าสาง เหนื่อยล้าแต่ยิ้ม เพราะอย่างน้อยก็ได้เลี้ยงครอบครัว เมื่อแอนดรูอายุ 23 เขาเริ่มถามตัวเองว่าทำไมพ่อถึงทำงานหนักมาตลอดแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนเลย เขาไม่ได้ดูถูกพ่อ แต่เขาอยากเข้าใจระบบที่ทำให้คนดีๆ มากมายต้องทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้สึกพอ 15 ปีต่อมา แอนดรูกลายเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดของอังกฤษ เขาเคยพูดในสัมภาษณ์หนึ่งว่า ผมไม่ได้เก่งกว่าใคร ผมแค่เข้าใจกติกาของเกมที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น วันนี้ลับสมองเติมพลังใจ อยากชวนคุณมานั่งฟังช้าๆ ด้วยใจเปิด ว่าทำไม 1%ถึงครองโลกได้ และสิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้คืออะไร
1. ระบบการศึกษาไม่ได้สอนให้รวย เราโตมาในโลกที่บอกให้เราเรียนเก่งเท่ากับชีวิตดี แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า คนเรียนเก่งที่สุดในห้องมักไม่ได้รวยที่สุดในชีวิต เพราะระบบการศึกษา education system ถูกออกแบบมาในยุคอุตสาหกรรม industrial age เป้าหมายตอนนั้นไม่ใช่สร้างผู้นำแต่เพื่อสร้างแรงงานที่เชื่อฟัง มันจึงสอนให้เราท่องจำทำตาม มากกว่าคิดและตั้งคำถาม พวกเขาสอนให้เราหางาน get a job แต่ไม่เคยสอนให้เราสร้างงาน create a job ลองคิดดูสิครับ ที่โรงเรียนเราเรียนคณิต ภาษา วิทย์ แต่ไม่มีใครสอนวิธีบริหารเงิน money management ไม่มีใครสอนการลงทุน investment ไม่มีใครบอกว่าหนี้ดีต่างจากหนี้เลวยังไง คน 1%รู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็ก เพราะครอบครัวของเขาพูดเรื่องเงินอย่างเปิดเผย แต่ครอบครัวส่วนใหญ่กลัวจะพูดถึงเงินเพราะกลัวจะโลภ แต่ความจริงคือความรู้เรื่องเงินไม่ใช่ความโลภนะครับ มันคือความอยู่รอด survival skill พ่อรวยในหนังสือ Rich Dad Poor Dad พูดไว้ว่า โรงเรียนสอนให้คุณกลัวความล้มเหลว แต่โลกแห่งความเป็นจริง ให้รางวัลกับคนที่ล้มเหลวแล้วลุกขึ้นใหม่ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเรียนมามาก แต่ยังไม่รวย อย่าโทษตัวเอง แค่ระบบที่คุณเรียนมา มันไม่เคยถูกออกแบบให้คุณรวยเลย 2. พวกเขารู้จักใช้กฎของเกม ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเล่นหมากรุกหรือเชสกับเศรษฐี 1%คุณเล่นด้วยใจเต็มร้อย แต่เขาเล่นด้วยความเข้าใจกติกาที่คุณไม่รู้ คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงิน work for money แต่คน 1%ใช้เงินทำงานแทน make money work for them คำนี้ฟังเหมือนคม แต่ความจริงมันคือทักษะที่ต้องฝึก พวกเขาเข้าใจว่า เงินเป็นพลังงาน มันไม่หายไปไหน แต่มันไหลไปหาคนที่รู้วิธีใช้มัน พวกเขาเข้าใจกฎหมายภาษี รู้ว่าจะสร้างบริษัทแบบไหน ให้ภาษีน้อยลง แต่รายได้มากขึ้น รู้ว่าจะใช้ทรัพย์สินหรือ assets แทนการถือหนี้หรือ liabilities ในขณะที่คนทั่วไปทำงานหาเงินเดือน เศรษฐีสร้างกระแสรายได้แบบ passive income streams เช่น ค่าเช่า หุ้น เงินปันผล สิทธิบัตร พูดง่ายๆ คือพวกเขาไม่ใช้เวลาแลกเงิน แต่ใช้ระบบแลกเงิน ตัวอย่างง่ายๆ คนทั่วไปขายสินค้า 1 ชิ้น ได้กำไร 100 บาท แต่คน 1%สร้างแพลตฟอร์ม ให้คนอื่นมาขายแทน เขาได้กำไรจากระบบที่คนอื่นทำงานในนั้น เศรษฐีไม่ได้ทำงานหนักกว่าคุณนะ เขาแค่เล่นเกมที่ต่างออกไป ถ้าคุณอยากก้าวเข้าใกล้ 1%อย่าถามว่าจะหาเงินยังไง ให้ถามว่าจะสร้างระบบที่ทำเงินให้เราได้ยังไง 3. พวกเขาคิดระยะยาว มีคำพูดหนึ่งของเจฟ เบซอส ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องคิดในระยะที่ยาวกว่าคนอื่น คนทั่วไปอยากสำเร็จเร็ว quick success แต่คน 1%เข้าใจพลังของเวลา power of time พวกเขาปลูกต้นไม้แห่งโอกาส แล้วรอให้มันเติบโต ในขณะที่คนส่วนใหญ่ถอนมันออกทุกเดือน เพราะเบื่อที่จะรอ ลองดูวอร์เรน บัฟเฟตเขาเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 11 และกว่า 90%ของทรัพย์สินทั้งหมดของเขาเกิดขึ้นหลังอายุ 50 ทำไมอ่ะ เพราะเขาเข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น compound interest เขาไม่วิ่งตามความรวยเร็ว แต่เขาสะสมความมั่งคั่งอย่างสม่ำเสมอ consistency คน 1%วางแผนเป็นทศวรรษ decades ไม่ใช่รายเดือน เวลาพวกเขาทำธุรกิจเขาไม่ถามว่าจะขายได้เท่าไหร่ในเดือนนี้ แต่ถามว่าลูกค้าจะอยู่กับเรานานแค่ไหน เขาไม่สร้างแค่สินค้า แต่สร้างแบรนด์ ไม่ขายแค่ของ แต่ขายความเชื่อ belief และสิ่งสำคัญ พวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว เพราะรู้ว่าความล้มเหลวคือดอกเบี้ยของความสำเร็จ ลองถามตัวเองครับ คุณกำลังใช้ชีวิตแบบวิ่งตามเป้าระยะสั้น หรือสร้างอนาคตระยะยาว 4. พวกเขาควบคุมข้อมูล ในยุคนี้ข้อมูลหรือ information คือพลังที่แท้จริง ใครควบคุมข้อมูลได้ คนนั้นควบคุมโลกได้ คน 1%ไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่พวกเขารู้ก่อนคนอื่น ลองดู Facebook Google หรือ TikTok สิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่แค่สร้างแพลตฟอร์มสนุกๆ แต่คือการเก็บข้อมูลพฤติกรรมของคนทั้งโลก พวกเขารู้ว่าคนชอบดูอะไร กดอะไร ซื้ออะไร และใช้ข้อมูลนั้นสร้างอิทธิพล หรือ influence ในขณะที่คนส่วนใหญ่เป็นผู้เสพข้อมูล คน 1%เป็นผู้สร้างข้อมูล หรือ information creators พวกเขารู้ว่าความรู้ที่ถูกต้อง คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยได้ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาอ่านทุกวัน วิเคราะห์ทุกเทรนด์ อัปเดตสมองเสมอ อย่าลืมนะ โลกทุกวันนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแรง แต่มันขับเคลื่อนด้วยไอเดียหรือ ideas และไอเดียที่ดีเกิดจากสมองที่ถูกลับอยู่เสมอ นี่แหละคือเหตุผลที่ช่องของเราชื่อว่า ลับสมอง เติมพลังใจ เพราะเมื่อสมองคุณคมขึ้น คุณจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เมื่อคุณรู้กติกา คุณเริ่มสร้างเกมของตัวเอง อย่าเพิ่งคิดว่าคน 1%อยู่ไกลเกินเอื้อม เพราะทุกคนเริ่มจากศูนย์ ต่างกันแค่ บางคนเริ่มเรียนรู้เร็วกว่าคนอื่น คุณไม่ต้องเป็นอัจฉริยะแค่เริ่มคิดเหมือนเจ้าของ แทนที่จะคิดเหมือนลูกจ้าง เริ่มลงทุนในตัวเอง invest in yourself อ่าน ฟัง และฝึกฝนให้มากพอ ถ้าวิดีโอนี้ช่วยลับสมองเติมพลังใจให้คุณได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และแชร์ต่อให้เพื่อนที่คุณอยากเห็นเขาเติบโตไปพร้อมกัน เพราะพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มจากหนึ่งความคิดดีๆ ที่คุณส่งต่อในวันนี้ แล้วเจอกันต่อหน้าในลับสมองเติมพลังใจที่ที่เราจะไม่แค่รู้มากขึ้น แต่เข้าใจชีวิตมากขึ้นด้วยกัน